สวัสดีครับวันนี้พบกับสองหนุ่มอินดี้ครับวันนี้วันที่สิบเก้าครับ พฤษภาคมหกเจ็ดครับ วันนี้มาหาเห็ดคือเก่าครับเอา ดอกแรกครับพอแล้วครับมามา แดงขาไล่ครับ ดอกงามนะครับ เอาพออีกแล้วครับ ดอกหนึ่งพออีกแล้วครับ เอาพออีกครับสองดอก
นี่ใช่เป็นของเขาเคยกิน
ดอกงามๆเลยสามดอกครับ
นั่นเป็น
พออีกแล้ว โอ้ ดอกงามครับ พอแล้วครับ เอาเห็ดบนดินครับ กำลังดอกเลยเนาะ
โอ้หวาน
อ้าวพออยู่นะครับผึ่งแดงขาลายครับ ดอก
เฮ้ยเฮ้ย มีของ
พอแล้วครับ
ขาอดหมดเลย ก็ได้เก็บเรื่อยๆอยู่เนาะ
แม่น
แต่ว่าหันบ่มันเป็นหมู่ใหญ่เด้อพี่น้องมันเห็นเป็นหมู่ใหญ่เลย
ออกก็
ออกเป็นวาย
ออก ก็มาออกเป็นแปลนเนาะ
ให้ล่ะ
แม่นบ่ก็ย่อเห็น
ตอนนี้
ไหน อือหือ
เห็ดผึ่งแดงหน่อยครับ อ่ะเห็ดผึ่งแดงหน่อยครับ เห็นแล้วครับผึ่งแดงหน่อยเด้อ อ่ะ เห็ดผึ่งแดงขาลายครับปล่อยไป หัวแดงครับ เป็นเงาเลยครับ ครับ พอแล้วครับ พอแล้วครับดอกมากเลย ครับแม่งแม่งแม่ง โอ้หนึ่งก็ได้เหรอ นี่ดีกว่า สองดอกติดต่อกันครับ
เปิดเปิดว่างั้น อืมสารอะไร ลงตะกร้า
พอแล้ว มันค่าห่างใหม่ ปล่อยแล้วครับ วันนี้คนก็ไล่ครับ เพิ่งคมครับดอกงามเลย ของผมครับ
อืม
อืม โอ้ย เอาคนแดงขาอะไรครับดอกกันตันดิ
บ่ออกเป็นหมู่เนาะเนาะ
นี่น้องน้อง
เฮ้ อ๋อนี่วะ เออโอ้เบิ้งนี่แหละครับ อืม โอ้ หัวมันนั่น มุดลงดิน พี่ ยายในก่อนยางเตะครับเพิ่งเนี่ยเพิ่นเนี่ยมาเห็นโอ้ พี่
ดีเนี่ยก็เห็นดอกนึง
โอ้ย
ไม่เห็นถึงนะฮะ
นี่
มันจังสีหันเห็นบัง มันหลัง
พึ่งหนาห่อ พึ่งหนาห่อครับนี่ เอาเห็ดผงขมครับ เอาเห็ดบดินครับดอกหนึ่ง เห็ดผงขมครับ ดอกงาม
อืม
เลี้ยงครับนะครับดอกหนึ่ง เห็ดขม เหลืองครับ อู้ย
ดีดอกนึง
ดอกงามนะครับ เหลืองอีกดอกหนึงครับ ปล่อยแล้วครับอุ้ยอันนี้เหี่ยวพอดอก หมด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  นี่นี่ เห็ดผงสีชมพูครับ เอ๊ะเอ๊ะมันกัด ผงเหลืองนะครับ ปล่อยนะครับ เอาปล่อยเลย นี่นะครับ ปล่อยนะครับอู้ดอกใหญ่ๆเลยครับตันๆเลย นี่ อะไรครับ เอาปล่อยแล้วครับในค้อนเลยครับ โอ้ขาตันๆเลยครับ ปล่อยนะ นี่ งามเลยครับ เอา สองดอกครับ เป็นยังไงครับ เรื่องดีละ ยังตันๆอยู่นี่ เห็ดผงเขาใหญ่ครับ โอ้เบิ่งดีละ ตันคักอุ้ยดอกใหญ่ ดอกหนึ่งอิ่มเลยเนี่ยครับนี่ เบิ่งจีมันครับ เห็ดผงเหลืองครับ ดอกงามๆเลยครับ โอ้ยเบิ่งดีละ
โอ้ดอกงามเลย โอ้ เต็มกระตาคนนี้พอ
ยัง หา หา
ไปตามมาเบิ่ง อืม
เพิ่งใหญ่เลยดอกใหญ่แฮะ อ๋อของเขายังครับดอกงามเลย
นี่ดอก
บ่ทันเฒ่าไปที่นู่น
ดอกหอยมีอยู่เลยนี่
อยู่ข้างในเลย
อืม
อ้าวผงแดงหน่อยครับ พอข้างทาง ใช้ดอกนึง ตัวนี้ดอกนี้ แดงหน่อยครับ เอา เพิ่งเขาใหญ่ครับ นี่ดอกข้างล่างมันตัง
หาหมูมา
อ่ะ หอยแล้วครับโอ้ มันเริ่มอ่อนละ เอาเพิ่งแดงหน่อยครับ เพิ่งแดงหน่อยครับดอกนึง
สองดอก สามดอก
เพิ่งแดงหน่อยครับ
เห็นเบิดเลย คนหลาย เนาะ
เนี่ยเอามา
เอาออกมาก่อน
อ่ะผลไม้ป่า อู้ผลน้ำก่อน ข้างเขาโมยางก่อน ข้างเขาก่อน
เอาไป
ได้อยู่บ่ เอ๊ะบ่เห็น
ที่ข้างขวาหูเงินได้เป็น ฮะ
ได้อยู่บ่น้อง บ่ได้ก็บ่เอา
ดูตัวนี้ก็ได้
ตัวได้ใจก็เอา
ยังอีกอ๋อ เก็บเก็บใส่เลยนะครับ พี่
บ่เห็นก็หาเลย
ให้ผงแดงหน่อยนะครับ โอ้มันหน่อยอีหลีนี่ หมดละ
นี่เด้
ใส่อ๋อนี่
มันบ่เป็นสูงให้เขาลงลง
ได้อยู่บ่
โอ้บ่ได้บ่ละ ผงแดงข้างในครับ ผงเขากำครับ ผงน้ำห่อครับ มันกระตาย เกือบเต็มกระตายให้เราครับ ไม่ต้องเห็นหน้าห่อครับนี่ งามๆเลยครับ สีน้ำข้น โอ้ดอกแดงครับ นี่อีกเด้อ โอ้นี่ นี่
เก็บเห็ดก่อน เอาอยู่
โอ้ตัวนี้ดอกอันนี้หัวใหญ่แห้ง
เอาเก็บมา
อ่ะครับเลย อ่ะเบิดละ นี่นะ มาครับพอละ ผลแดงขาลายโอ้ดอกงามๆเลยครับ นี่อีกเด้อใช่ป่ะ
โอ้โห ว่าครับมอง
เดี๋ยวเอาอีกเนี่ยนะบังบัง มีตัวนี้นี่นี่
เอออู้
โอ้ย
ดอกงามงาม เดี๋ยวก็จะเห็นอยู่เลยเออนี่ดิ
ดีดี
อู้ขายาวแห้งตัวนี้ หมานสองสีเมื่อครับ
โอ้ยหล่นกระตา
พี่สิโดนกระต้าแล้วมันนี่ พออยู่นะนี่ อยู่มองเดียวกันแล้วครับมันนี่พอเราเปิดเห็น เห็นแล้วครับ นี่ ครับ นี่ นี่ก่อนเป็นไทยเป็นไทยให้นะครับเด้อ ตากล่องอยู่ไปหาเห็ดอีกวงหนึ่ง ในกล่องเป็นตาตากล่องเห็นนี่ก่อน นี่ ส่วงสีเมื่อนี่ครับหมานประมาณสองสีเมื่อนี่ โอ้พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นยังไง
เอา
อ่ะเอาเก็บได้ได้ปะเนี่ย
เก็บเอาในหัว โอ้ย
โอ้ยหล่นกระตา อันนี้หัวดุดนะครับเนี่ยบ่เห็นยางยางเตะ อยู่ใกล้ๆกันพี่ ขาก็เอาครับหาหอครับ ดอกแบบงามเลยครับตัดขออนุญาตตัดเอาเลยครับนี่ เอามาสรุปเพชรครับมันนี่ เห็ดหนาห่อครับได้หลายหลากหลายเห็ดครับ นี่เห็ดผงแดงขาลายส่วนมากกับเห็ดไอ เห็ดผงเหลืองครับอยู่อยู่ข้างในกระตานี่ครับเอา วันนี้ก็สิเมื่อแล้วครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นคลิปต่อไปเด้อครับขอบคุณครับ